บัดนี้สิพาไปชมตาพอง เป่งน้ำออกจากข้าวแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งข้าวลาวดู เบิ่งข้าวดู ข้าวนางเตี้ย คือคักแท้วะ โคบแล้ว เอาอันนี้ใส่แต่เหิงคือทันยาม ถ้ายามทีหลังติ สิพาไปยามปลาเด้อมื้อนี้เด้อ อีพ่อพองสิพาไปยามปลา เป่งน้ำออกจากข้าวแล้ว ข้าวโคบแล้ว เป่งออก ย้านมันนานแห้งนานก้าม ย้านรถเกี่ยวเพิ่นลงบ่ได้ บรรยากาศทุ่งนาตาพองยายกินท่านดี พ่อใหญ่น้อยพ่อ พุ้น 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 ข้าวตาพอง จะพาไปยามปลา ว่ามันสิมีบ่มื้อนี้ โอ้ คือสอดหลายแต่สิได้มาเกี่ยวข้าวพันธุ์ตัวนี้ ว่าสิเอาไฮ่ฝายนี่ กูดูกีดีอยู่บัดนี้ สิได้เกี่ยวข้าวพันธุ์ออกตัวนี้ หน่อไม้โป่งบ่พ่อ ได้บ่อาวน้อย ปลาข่อใหญ่ติ สิมีบ่ปลา เป่งน้ำออกจากข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย สิมีบ่ ยามขึ้นมาเบิ่งดูพี่น้อง ให้พี่น้องชมเบิ่งดูอีพ่อ สิเปิดใส่วิงบ่ ระวังแน่ล่ะ ตกน้ำทวนลวนเด้ ตาพองสิยามปลาแล้วพี่น้อง สิมีปลาบ่ เอามันแล่นลงมามันก็ต้องเข้าละพ่อ ว่าบ่ให้เฮ็ดฮูใหญ่เนาะ โอ้ย ปลาแม่ <laughs> ปลาคือขี้หินบาดนี้ โอ้ย อย่าปล่อย เอาขึ้นเบิ่งดูพ่อ เดี๋ยวข้อยสิไปล้างดอก โอ้ ก็สิได้หมกอยู่ล่ะพี่น้อง ปลาน้อย นั่นน่ะ <laughs> ทั้งขี้หิน